4 วันยังไม่หยุดเลย
ชาไทยก่อนนะ
เนี่ยชาแดงก่อน
200 ชั่วโมงแล้ว
ชาตรามือ
ชานม
ชาแดงก่อนชาแดงก่อน
ถ่าย
71 คนละ
พูดนึกออกวันนี้นั่งตอนไหนเนี่ย
ขึ้นทุกวันเลย
72
ยังไม่ได้นั่งนะ
มี 72แล้วยัง
72
เออเนี่ยมีกำลังใจเนอะ
ตั้งแต่เช้าแล้วครูยังไม่ได้ทำงานเลยข้างบนครูลงมานี่ตั้งแต่เช้า
เออแต่ว่ายอดมันทำไมกราฟมันหกหักหัว
อ๋อ
อยู่ห้อง
มันก็มีบ้าง
วันนี้เราจะชงชาไทย
เออ
เอาชาร้อน แล้วก็ชา
ค่ะ
ต้องจดนะเจี๊ยบ
เย็นชาดำเย็นชามะนาว
จดเลยจดจด
กี่เมนู
นี่กระดาษหน้าหลังสุดเลย
ชาร้อน
เนี่ย
ชานมร้อนนะ
อืม
แล้วก็ชานมเย็น
ชานมร้อน
ชาดำเย็นชามะนาวสี่เมนู
ชามะนาวร้อน ชานมร้อนชาดำเย็น
โอ้ยของโปรดทั้งนั้นเลย
ของโปรด
ชานมเย็น
เลิกแล้วเมนูเก่าๆเลิก
ชามะนาว
เปลี่ยนทุกวัน
เอามา
แล้ว
ค่ะ
ชามะนาวแล้วก็ชาอะไรนะคะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ
ชามะนาวและชาอะไรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชานมเย็นเอาเลย
ชามะนาวชานมเย็นชาร้อนและชาอะไรอีกอันนึงคะคือ
ชามะนาว
ชามะนาว ฮะ
ชามะนาวแล้ว
ชานมร้อนชานมเย็นชาดำเย็น
บูบูฮาวาย
ชานมเย็น
บลูบลูบลูแบบตะเกีย
บลูบลูฮาวายเจี๊ยบ
บรูบรู
อืมค่ะ
ไม่หรอกจะหอมนมเนี่ย
แต่ไม่กินหวานเลิกกิน
เราเรียนไปก่อนเลยเราไปหักกบลบเอา
แต่อย่าหวานมาก
อย่าหวานมากถ้ามันรสจัด
ค่ะ อืม
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย
พร้อมกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้ชาอะไรคะ
ชาร้อน
ชาร้อนค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ จ้าคุณแม่จ้าจ้า
โอ้ย ดูเขาถอยรถสิเกือบจุกคันนี้เลยอ่ะ ชา
ค่ะ
ชานมร้อนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ชาตามือนะคะ
อยู่ใกล้ๆก็ได้ คุณไม่กัดเดินมาใกล้ๆแต่กูหาช้อนไม่เจอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้างหลัง
เออ ช้อนต้องแห้งเด้อ เอ๊ะกูว่ากู เออ
ช้อนอยู่ข้างในอะครับอาจารย์
วันแรก อะไรวันแรกเป็นอย่างนี้
ถุงสีอะไรนะพี่
ครูเก็บเองนะ
ถุงสีแดงฮะชาตามือ
ครูเก็บเองนะแต่
กำลังงงเอาเองตามมือ
จ้ะ
ชากี่ช็อตแล้วจ้ะ
<laughs>
ประมาณ3ช้อนค่ะ
สามช้อนค่ะ
ประมาณ3 ช้อนนะคะ
สามช้อนชาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตวงตรงนี้นะคะ อย่าเกินขีด เราไม่ต้องอัดนะ อย่าเกินขีดล่างเห็นไหมมันมีขีดข้างล่างอยู่เห็นไหม
อื
เส้นคู่น่ะเหรอคะ
ม
ใช่
คู่ล่างใช่ไหมคะ
คู่ล่างเห็นไหมมันมีเส้นอยู่มา ข้างล่างห้ามเกินเส้นเพราะว่าเดี๋ยวใบชามันจะบวมขึ้นมาเต็มเลย
อ๋อค่ะ
นะ
ไม่ต้องอัด
ไม่ต้องอัดไม่ต้องอัด เพราะ ใบชามันหยาบ
ค่ะ
มันไม่มีความหนาแน่นอยู่ เรากดน้ำทิ้งก่อนเพื่อล้างใบชาแล้วก็ให้น้ำชามันอมน้ำไว้ก่อน แต่ถ้าเราชงถุงเราไม่มีโอกาสได้ล้างน้ำชาเลยนะ
ผมน้ำทิ้งกี่ทีครับอาจารย์
เนี่ยแค่นี้พอ
สองครั้งเหรอครับ
เนี่ยมันออกมาแค่นี้
ครั้งเดียว
อันนี้คือล้าง
อ๋อ
ตะกี้
ขี้ฝุ่นใช่ไหมคะ
ล้างขี้ฝุ่นด้วยแล้วก็ทำให้น้ำมันอมอยู่
ค่ะ
ในใบชา
ใช่ในใบชา ตวงนมเอาออนเดียวก่อนนะ แต่
นมข้นหวาน
ค่ะ
ตามร้านนะเขาใส่ไหมทั้งนมทั้งน้ำตาลแต่เราเฉพาะนมก่อน
ทีนี้กดปุ่มไหนก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ อันนี้นะเรา เอาหวานปกติ
หนึ่งออน
หนึ่งออน
นมข้นหวาน
คือชาร้อนใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับชาไทยครับ
เท่าไหร่นะอาจารย์
หนึ่งออน
อ่า
และกดน้ำตรงนี้มาแค่3 ออนพอ
ค่ะ
อันนี้ประมาณสัก1 นาที
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นถุงอะเราใส่แช่แล้วสะบัดอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวลองเอาถุงมาด้วยนะคะเดี๋ยวชงถุงอ้าวเราจะเสียบน้ำหรือยัง เติมน้ำเสียบเดี๋ยวให้ชงถุง
อ๋อ
นะสมมติว่าได้แล้วนะ
ค่ะ
ประมาณ1 นาที กดเลย กดให้ถึง4 ออนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดหยุด เพราะว่าอย่างน้ำกาแฟเนี่ยมันไม่มีความหนาแน่นมันจะไม่ตัดน้ำให้เรา เราต้องกดให้หยุดเอง เอานมข้นจืดมาด้วยค่ะ นมข้นจืด
คาร์เนชั่น
นมข้นจืดข้างราดข้างบนหน่อย
ค่ะ
โอ้เลิศ
เจาะเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เลิศเนาะ
เจาะไว้รูเดียว แต่กดซื้อได้เนี่ยตั้งหลายรู
หนูขอหันหน่อย
ฮะ
ก็เจาะไว้รูเดียว
เจาะไว้แล้วเหรอยังไม่เจาะ
หมอไปหยดน้ำ
โอเค
นมข้นจืดเหรอเราก็ราดพอประมาณ
แล้วก็จืดหนึ่งออน
วนวนนะ
นมข้นจืดพอประมาณ
น้ำข้นจืดพอประมาณ
นมข้นหวาน1 ออน
พอประมาณ
นมข้นจืดประมาณก็ประมาณ2
โชว์
รอบแหละ ใส่ไปเลย บางคนชอบเยอะๆบางคนชอบน้อยๆ
อื ม
เสร็จแล้ว
มีเสน่ห์มาก
เสร็จแล้วเราต้องให้ลูกค้าคนเองแต่นี่สมมติว่าครูเป็นลูกค้า
ค่ะ อืม
来来来来来，好ชื่อ好ชื่อ
ตี
来来来来来，好ชื่อ
ตีไล่แขกตีไล่แขก ตีเรียกแขก
นั่นแหละเขาเรียกจากร้านเราไปร้านเขา
好ชื่อ好ชื่อ
ค่ะอื
เลย
ได้
ม
แค่นี้แหละลองชิม
อันนี้สองรอบเหมือนเดิมใช่ไหมคะครู
ได้
ตามใจชอบแต่ปกติสองรอบ
ประมาณนี้แหละ ใช่
ได้กี่ออนเนี่ย
ลองชิมค่ะเอ๊ะช้อนชิมมันนั้นอยู่
นี่ได้ 5 ออน
ช้อนชิม
ไหน
ค่ะ
หลอดได้ไหมครู
ได้
ช้อนชิมไปไหน
แต่ชิมดีกว่ามันร้อน
อ๋อค่ะ